สวัสดีค่ะ EANANDU นะคะ วันนี้มาแชร์ประสบการณ์นะคะ การบินไปฮ่องกงคนเดียวนะคะ ก็อันนี้ค่อนข้างจะเป็นทริปปุบปับนะคะ เพื่อนชวนก่อนล่วงหน้าไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์นะคะ ก็จองตั๋วแล้วก็บินไป ก็เข้าไปด้วยความที่เดินทางคนเดียวนะคะ ไปคนละไฟกับเพื่อนก็ตมจะถามเยอะนิดนึงนะคะ ไปถึงก็มั่นใจตัวเองมากไม่ได้สมัครโรมมิ่งใดๆเลย ก็นั่งรถไฟใต้ดินจากสนามบินของฮ่องกงนะคะ ก็นั่งรถไฟใต้ดินเพื่อที่จะไปวัดไหว้พระก็ลากกระเป๋าไปสิคะ ลากกระเป๋าไปเลยค่ะ เดินวนอยู่นั่นนะคะ สามชั่วโมงจนไม่ไหวแล้ว จนต้องถามคนแถวนั้นว่ารู้จักวัดนี้ไหมวัดนี้ไหม ก็สุดท้ายก็ได้ไปสักการะไปไหว้ศาลเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ถ้าจำชื่อไม่ผิดฮองฮัมหรือเปล่า อืม นะคะ แล้วก็อีกวันหนึ่งก็ไปดูเป็ดนะคะ Lucky Duck นะคะ ก็ได้ของขวัญเป็นของที่ระลึกซื้อติดไม้ติดมือกลับมานะคะ ก็ตัวเล็กๆไม่แพงเท่าไหร่ แค่แค่พันสองเองตึกนี้นะคะ ชอบมากอยู่ย่านไหนไม่รู้อย่าถาม มั่วๆไปแต่ว่าเจอเองนะคะ อันนี้สวยมาก ถามว่าถ้ามีเงินก็อยากจะสร้างตึกแบบนี้ ย่านนี้บรรยากาศดีมาก น่านั่งชิลนั่งดริงก์สุดๆเลยค่ะทุกคน ดูได้รูปจากตรงนี้ก็หลายรูปอยู่ คือวิวสวยนะคะ ถึงคนไม่สวยแต่วิวสวยชอบประทับใจค่ะ ติ่มซำอร่อยนะคะ ฮ่องกงนี่เลื่องชื่อมาก ก็จะไม่ได้ถ่ายรูปอาหารเยอะนะคะ เพราะว่าเป็นทริปปุบปับค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ